สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคน ถนนที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ปัจจุบันเป็นซอยเนี่ย สมัยก่อนเป็นตรอกนะ ตรอกที่ใช้ให้ควายเดินเนี่ยทุกคน แล้วพื้นที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่บ้านเดิมของของเราคือของพ่อแม่เนี่ย นะ มีเนื้อที่ประมาณสามไร่ วันนี้มาเยี่ยม ถิ่นเดิมก็เลยมาดูบ้านบ้านเดิมอะทุกคน เนี่ยสามไร่ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในสภาพอย่างนี้ สามไร่นี่มีข้าวของเครื่องใช้ครบนะ เป็นบ้านในสวนนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองไปดูว่า หนทางออกหนทางเข้าจะเป็นยังไงไปกัน เนี่ยเดิมทีเป็นตรอกควายเดินทุกคน และขวามือนี่ก็จะเป็นที่ บ้านเดิมของเราอ่ะ เนี่ยยาวไปเลย สามไร่ทุกคน ปัจจุบันน่าจะมีหลายเจ้าของแล้ว ยังเห็นต้นมะขามน่าจะเป็นมะขามเดิมอ่ะต้นเนี้ย เป็นมะขามที่อยู่หน้าบ้านนะเนี่ย เป็นมะขามที่อยู่หน้าบ้าน ซ้ายมือจะเป็นเมื่อก่อนเขาเรียกว่าสุขศาลานะทุกคน มีผดุงครันที่ ทุกคนในย่านนี้จะเรียกว่าป้าหมอ ซ้ายมือเนี่ยถนนหน้าข้างหน้าเนี่ยคือถนนเรียบแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน ตรงนี้คือ บ้านวัดใหญ่ตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ซ้ายมือเป็นสุขศาลา ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และขวามือก็จะเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นศาลา ศาลาพักริมน้ำน่ะแล้วก็มีพื้นที่ เป็นตลิ่งอะ ลาดลงไปแล้วก็ตอนเย็นทุกคนก็จะมา อาบน้ำกันริมตลิ่งอะ ข้างหน้าคือวัดใหญ่ วัดใหญ่ที่เราเป็นลูกศิษย์พระนั่นนะ และวัดใหญ่เนี่ยหลวงพ่อ นาคท่านก็จะบริจาคที่ดินแล้วก็เป็นสะพานบุญในการสร้างเป็นโรงเรียนวัดใหญ่ เนี่ยทุกคน เมื่อก่อนที่ริมถนนเนี่ย มันจะมันจะยื่นกว้างกว่านี้นะทุกคน และถนนที่เห็นข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นถนนลูกรังแต่ไม่เรียกว่าลูกรังหรอกจะเรียกว่าพ่อรังมันใหญ่มากเลย ตรงนั้นเป็น หน้าวัดใหญ่ทุกคน แล้วก็มีถนนผ่ากลาง แล้วก็ริมตลิ่งเนี่ยจะเป็นศาลา แล้วก็พื้นที่ริมตลิ่งตรงเนี้ยทุกคนริมถนนเนี่ย สมัยก่อนมันจะยื่นกว้างเยอะแล้วก็จะมีลานเยอะตรงนี้ทุกคน จะมีต้นหว้าอยู่ จะมีต้นหว้าอยู่แล้วก็เป็นลานที่มี เวลาหน้าตรุษสงกรานต์เนี่ย เขาก็จะมีคนมาขายน้ำแข็งใสน้ำแข็งใสน้ำแข็งกด ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาเขาเรียกแพ แต่แพเนี่ยไม่มีหลังคาเนาะสมัยก่อนมีลูกบวบคือทำด้วย ลูกบวบก็ทำด้วยทำด้วยไม้ไผ่สำหรับที่เด็กวัดมาอาบน้ำหรือพระคุณเจ้าก็ มาสรงน้ำยามเย็น ตรงโน้นจะมีศาลศาลหลวงพ่อเปีย เดี๋ยวจะพาไปดู ศาลหลวงพ่อเปียเนี่ยจะมีคนมาแก้บนเนาะ บุหรี่มั่งอะไรบ้างเราก็จะไปเสสังมังคลายาจามิแล้วก็เอาบุหรี่มาสูบ <laughs> ลองเข้าไปดูข้างในว่าเป็นไงเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวเนาะ แล้วก็เล่าความหลังให้ฟัง ไปเข้าไปในวัดกันทุกคน วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด เราพาทุกคนมาก็เพราะว่า วัดใหญ่นั้นน่ะเป็นหลัก สำคัญในย่านนี้ที่จัดงานลอยกระทง เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนเนาะ อันนี้ต้นโพตั้งแต่สมัยเราเป็นลูกศิษย์วัดนะ แล้วก็ข้างๆศาลาข้างๆกำแพงทุกคน จะมีต้นหว้าอยู่ และนี่คือวิหาร วิหารเก่าแก่สมัยก่อนเนี่ยสร้างไม่ ไม่มาตรฐานขนาดนี้เนาะแล้วก็เปิด พระนอนข้างในเนี่ยเป็นพระเดิม ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเป็นโบสถ์ อันนี้ก็คือโบสถ์เก่าแก่นะทุกคน เราว่าร้อยปีขึ้นอ่ะร้อยสองร้อยปีอ่ะ ร้อยปีขึ้นแน่นอนอ่ะ แล้วด้านหลังนั่นน่ะที่วัดจะเยอะด้านหลังก็จะเป็น ป่ากล้วยมีสวนอะไรต่ออะไรที่ตอนสมัยเป็นเด็กวัดก็ ชอบแอบไปนอนหลับ <laughs> เมื่อเข้าจากหน้าวัดแล้วเนี่ยเข้าไปนะทุกคน สมัยก่อนตรงนี้ก็จะไม่มีสิ่งก่อสร้าง แล้วตรงนั้นก็จะไม่มีสิ่งก่อสร้างจะเป็นลานโล่งหมดเลยทุกคน เป็นลานโล่งอเนกประสงค์ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำ ก็เป็นสระน้ำตามธรรมชาติอะแล้วรอบขอบๆก็จะมีต้นไม้อยู่ แต่จำได้ว่าด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีต้นพิกุลอยู่ ต้นพิกุลอยู่ก็คือ เมื่อ เอ่อเป็นลาน อเนกประสงค์เหมือนกันรอบๆต้นพิกุลนะหลบแดด เอ่อเวลากลองยาว มาเตรียมการหรือหลังจากวนโบสถ์แล้วเนี่ย ก็จะมาอยู่ที่ต้นพิกุลนี่แหละทุกคนหอมต้นพิกุล นี่คือสระ มีมาแต่เดิมแล้ว เมื่อก่อนไม่มีสิ่งก่อสร้างตรงนี้ก็จะเป็นที่กลางจอหนังกลางจอหนังเวลามีเทศกาล ส่งโรงลิเกทุกวัดจะมีการทำโรงลิเกมาตรฐานไว้ เวลาลิเกมาก็ตั้งฉากเอาของขึ้นเป็นเป็นสร้างโดยหลังคาสังกะสีแล้วก็ใช้ไม้สร้างทุกคน เพราะฉะนั้นเวลามีงานก็จะมีลิเก แล้วก็หนัง เข้าไปดู ที่สิงสถิตในฐานะเป็นลูกศิษย์วัดเก่าไปทุกคน สมัยเราเป็นลูกศิษย์วัดนี่หลวงพ่อนาคเป็นเจ้าอาวาสเนาะ พระอาจารย์เกษมเป็นรองเจ้าอาวาสแล้วก็อาจารย์หลอง ต่อมาท่านอาจารย์หลองก็สึกไป ลาสิกขา นี่คือสภาพ นี่คือสภาพข้างในทุกคน แล้วถ้าจำไม่ผิดก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นกุฏิของหลวงพ่อนาคนะทุกคน นี่คือกุฏิสภาพเก่าๆสภาพเดิมๆมีการ ปรับปรุงนิดหน่อยแล้วก็บำรุงรักษานิดหน่อย ลองวนรอบดู ข้างหน้าก็เป็นวิหารเก่านะทุกคน วิหารเก่าก็คือร้อยปีขึ้น ร้อยปีขึ้นเนี่ยของเก่า ทั้งสองอาคารของเก่าทุกคนเนี่ยสองอาคารของเก่าหมด แต่ว่าสมัย สมัยก่อนตรงนี้จะมีปรำ จะมีปรำที่ยาวมาเลย เวลาเดือนสิบสองก็จะเป็นที่วางกฐินเพราะเป็นกฐินสามัคคี กระถังกระถังกระถังแต่ละคนจะมีถังแบบนั้นถังกฐินแบบนั้นนะทุกคน นี่คือของเก่าร้อยกว่าปี นี่เป็นเ, เวลามีงานก็จะเป็นตึกอำนวยการตรงเนี้ย ตรงนี้เวลาวันพระหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเรียงยาวแล้วก็มาตั้งบาตร สำหรับใส่บาตรกัน นี่คือสภาพของกฐินสามัคคีนะทุกคน สายเหนือสายใต้อะไรก็ตามแล้วก็มาตั้งเรียงนะ นี่ก็ มีกระทงจำหน่ายกันละ ลองไปดู แล้วนี่ก็ศาลา ศาลาเก่าแก่นะทุกคนก็ร้อยปีขึ้นเหมือนกัน เอ่อ เราเป็นลูกศิษย์ของหลวงพี่โอ๊บ ต่อมาก็มาเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เกษมซึ่งท่านจะอยู่ท้ายศาลาเนี่ยท้ายศาลาเนี่ย แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยใต้ถุนใต้ถุนศาลาเนี่ยจะไม่มีไม่ไม่ปิดนะทุกคน จะโล่ง เนื่องจากเราชอบสูบบุหรี่นั่นนะ หาบุหรี่สูบไม่ได้ก็จะเก็บ ก้นบุหรี่ข้างล่างเนี่ยเอาไปจุดแล้วก็สูบต่อ <laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วที่วัดใหญ่เนี่ยที่เราเล่าให้ฟังว่า เป็น วัด สำคัญเป็นวัดหลักในการจัด งานประเพณี ลอยกระทง และทุกปีจะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอล วันนี้ก็ก็ก็ยังคงเหมือนเดิม แข่งเมื่อวานนี้แล้ววันนี้จะได้จะได้เขาเรียกว่าอะไรจะได้แชมป์จะได้แชมป์ เมื่อก่อนตรงเนี้ยทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของโรงลิเกที่บอกว่าทำด้วยไม้หลังคามุงสังกะสี สมัยเราไปลูกศิษย์วัดเนี่ยเชิงตะกอนตัวนี้มันไม่มีนะเผาสด เอาไม้ท่อนๆท่อนๆมาเรียงกัน และข้างหลังนี่คือโรงเรียนที่เราจบป เจ็ด ไปคือโรงเรียนวัดใหญ่หน้าประสุทธิ์ หน้าประสุทธิ์ประชานุสรณ์นะทุกคน ย่านนี้ชอบเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่น้านมแล้วทุกคน ฝีมือฝีไม้ลายมือในการเล่นฟุตบอลเราก็ใช่เล่นนะแต่เราจะเล่นเป็น แบ็กอะ แดนหลังอะ เตะแรงไม่แรงไม่รู้อะ แต่ว่าเตะฟุตบอลจาก ประตูนี้เนี่ยย้อยไปถึงเกือบถึงประตูโน้นน่ะทุกคน นี่คือกุฏิของท่านอาจารย์เกษมนะข้างหน้า ต่อมาท่านก็มาเป็นเจ้าอาวาสเคยมากราบ นมัสการท่านตอนที่ท่าน เป็นเจ้าอาวาสตอนหลังท่านก็มรณภาพไปแล้ว นี่คือโรงเรียนวัดใหญ่ที่เราเคยเป็นลูกศิษย์ ทุกคนเห็นเนาะ แล้ว ลองไปดูนะ ลองไปดูหน่อยโรงอาหาร โรงอาหาร เดี๋ยวค่อยมาดูเขาแข่งฟุตบอลกัน ข้างหน้าเป็นโรงอาหารมีตั้งแต่เดิมแล้ว โรงอาหารแต่ว่าไม่รู้รอบขอบชิดมีหลังคาเนาะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมี ผู้หญิงคนหนึ่งที่เราจะเรียกว่าพี่ติ๋ม <laughs> เอาขนมลูกอมอะไรมาขายก็ตามแต่อยู่ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่บ้านพักครูหลังเดียว สมัยนั้นมีครูมาจากกรุงเทพท่านชื่อครูเอื้อยครูเอื้อย ครูเอื้อย ตอนหลังก็ลูกหลานท่านก็เป็นนักร้องดังอ่ะ เราก็ยังมานอนเป็นเพื่อนท่านที่นี่ นี่คือโรงเรียนโรงเรียนเก่าเรา สมัยนั้นขนาดขานชื่อนะนักเรียนอ่ะ ยังขานชื่อแบบเป็นทำนองสอดคล้องเลย มงคลบัววัดประเสริฐแดงไผ่วินัยขำพูนบุญยืนยุมพลสุชาติชุมพลเล็กฉิมพาลีล้อมอะไร <laughs> นี่นี่คือโรงเรียนเก่า ดูต้นไม้ทุกคน ต้นไม้สูงใหญ่มากเลยไหม ครับนี่ก็คืออาคารเก่า ก็จะมีสนามกว้างขวางนะทุกคนนะ อ่า นี่คือสมัยก่อนก็จะยังไม่พัฒนาขนาดนี้ทุกคน
ได้ลูกนะครับ กรรมการครับดูดูผู้เล่นก่อนนะครับเบอร์สิบหกนะครับเบอร์นี้เมื่อสักครู่นี้ครับ ชาร์จอยู่นะครับแต่ว่า อาจจะดูไปนะครับมาลง นะครับมีผู้เล่นเปลี่ยนไหมครับอ่าถ้าเปลี่ยนออกสนามนะครับออกสนามแล้วนะครับเดินเข้ามานะครับ อ่าดูเพื่อนด้วยนะครับตอนนี้เราก็ อ่าเปลี่ยนแล้วนะครับเบอร์แปดลงไปนะครับ เปลี่ยนลงไปก่อนนะครับ
สมัยก่อนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บน้ำถังน้ำโบราณทุกคนอ๋อยังมีอยู่ทุกคน ยังมีซากอยู่ ยังมีซากอยู่ทุกคน
นะครับได้ลูกฟรีคิกอยู่นะครับ
เนี่ยเป็นซากเก่า สร้างสมัยโบราณมากเลย น่าจะประมาณสักปีหนึ่งห้าหนึ่งหกนะเนี่ย แล้วตรงโน้นก็จะเป็น จะเป็นสนาม วอลเลย์บอลแชร์บอลอะไรพวกนั้นนะทุกคน
ตอนนี้เป็นผู้นุ่มนะครับด้านอยู่นะไม่รู้นุ่มนุ่มนุ่มในหลังนะครับ เบอร์ยี่สิบสี่ทำไงครับเบอร์ยี่สิบสี่จะส่งไปหน้านะครับแต่ติดราชสีห์ราชสีห์ไปอีกแล้วนะครับ
นี่คือประเพณี
โอ้โหลูกนี้
ประเพณีของวัดใหญ่
นิดเดียวนะครับลูกนี้นะครับเป็น
ทุกคน
ฝ่ายท่าฉนวนนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูด้านหน้าว่าเป็นยังไง
พลาดไปนิดเดียวนะครับเตะออกไปนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ท่าฉนวนกำลังคุมเกมอยู่นะครับ เพื่อที่ว่าส่งต่อไปเลยนะครับ
นี่ถนนเส้นเดียวที่เราถ่ายให้ดูสักครู่นะทุกคน ทุกส่วนก็จะอยู่ติดกับ แม่น้ำเจ้าพระยา สวยไหมทุกคน แล้วก็ด้านหน้าที่เราพูดถึงศาลหลวงพ่อเปียอยู่ตรงนี้ทุกคน หลวงพ่อเปีย ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเนาะ ด้านหลังของศาลก็จะติดกับ แม่น้ำเจ้าพระยา เอาละทุกคน ทริป พามาเที่ยว เล่าเรื่องเก่า ความหลัง ที่วัดใหญ่ ก็คงจบแค่นี้เนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ครับ คืนนี้ว่าเราจะพาไปเที่ยวไหน บ๊ายบาย